ค่ะ คือภาพต้องชัด ความรู้สึกต้องมา เสมอเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เหมือนได้รับแล้ว เหมือนเป็นคนนั้นแล้วอะ เราจะได้ไม่ปล่อยคลื่นขาด เพราะเราเป็นแล้ว เรารู้สึกมีแล้วเป็นแล้วอยู่อีกจุดดึงดูดอีกจุดใหม่ แต่ถ้าเรารู้สึก อยากได้ อยากได้ มันจะอยู่คลื่นนี้ และการจินตนาการ ไม่ได้ทำเพราะว่าฉันทำแล้วฉันจะได้สิ่งนี้ ทำเพราะว่าทำแล้วมีความสุข ทำเหมือนเราเป็นแล้วอะ ไม่ทำเพราะว่าอ๋อครูน่าบอกให้ทำ แล้วมันจะได้ แต่ทำแล้วสนุกทำแล้วฟิน จบ ปล่อยวาง ทำแล้วแบบได้แล้วแล้วคือคุณไปเอาความรู้สึกอะ จริงๆอะไรที่คุณอยากได้คุณอยากได้ความรู้สึกคีย์คือความรู้สึก อ๋อสิ่งนี้รับการแก้ไขแล้วรู้สึกโล่งฮะรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกดีรู้สึกอุ่นใจรู้สึกปลอดภัยละ รู้สึกมีความสุขละรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกโชคดีอย่างเงี้ยเอาไหมคะ